ตามกันมาตลอดสัปดาห์นะครับสำหรับโครงการโคบาลชายแดนใต้ครับมีข้อร้องเรียนเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับหนึ่งในข้อสังเกตสำคัญก็คือมีเกษตรกรบางส่วนเขาได้แม่วัวจากเอกชนเอาไปเลี้ยงก่อนที่โครงการจะเริ่มนะครับเอาไปตั้งแต่ปลายปี 2565 แต่พอโครงการเริ่มจริงๆกลับเข้าร่วมโครงการไม่ได้นี่เป็นข้อสังเกตสำคัญครับที่ปปช.ภาค 9 เขาตั้งข้อสังเกตว่าเป็นความจงใจหรือมีการเตรียมการก่อนจะเข้าร่วมโครงการหรือไม่ขณะที่ปศุสัตว์ของจังหวัดสตูลเนี่ยบอกว่าไม่รู้เรื่องนี้นะครับเรื่องที่เอกชนเอาแม่วัว800ตัวให้เกษตรกรไปเลี้ยงก่อนที่โครงการจะเริ่มติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
แม้จะเลี้ยงวัวนานกว่า 1 ปี แต่วัวของกลุ่มเกษตรกรซอยนางหงส์ตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลยังไม่ถูกผสมพันธุ์และออกลูกเพราะเกษตรกรไม่สามารถเข้าร่วมโครงการโคบาลชายแดนใต้เนื่องจากที่ตั้งของโรงเรือนซึ่งเซ็นรับไปแล้วอยู่ในเขตป่าไม้ชาวบ้านจึงไม่มั่นใจและยังต้องเลี้ยงวัวต่อ หลังเซ็นรับวัวมาจากห้างหุ้นส่วนวิชัยฟาร์มมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2565
ก็ไม่จากคนที่ถ้าว่าคนเปลี่ยนให้ก็ดี
ก็คืออยากเปลี่ยนที่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่ตัวเท่าว่านี่ปะนั้นนะ
ถ้าก็เปลี่ยนให้ก็ดีแต่ถ้าก็ไม่เปลี่ยนอะไรเราก็ไม่ต้องตีเพราะว่า ต้มมันลงมาได้วันดี
จังหวัดสตูลมีกลุ่มเกษตรกร 12 กลุ่ม รวม 120 คนที่ยังไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ โดยทุกกลุ่มได้รับวัวมานานกว่า 1 ปีแล้ว ซึ่งเกิดขึ้นก่อนการจัดทำเกณฑ์คู่มือปฏิบัติงานของโครงการโคบาลชายแดนใต้จะได้รับอนุมัติ และเกษตรกรหลายกลุ่มพูดตรงกันว่าได้ไปอบรมร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เข้าร่วมก่อนวัวจะถูกนำมาส่งและเกือบทุกการอบรมจะมีตัวแทนของบริษัทเอกชนเพียงรายเดียวเข้ามาพบปะกับกลุ่มเกษตรกร และบางกลุ่มบริษัทเอกชนก็จะมีรายชื่อของกลุ่มและติดต่อมาภายหลังซึ่งบางกลุ่มได้ทำสัญญาซื้อขายไปแล้วหวังว่าจะเข้าร่วมโครงการทำให้ในอีก 3 ปีข้างหน้าจะต้องจ่ายคืนหนี้ให้บริษัทกลุ่มละ 1,500,000 บาท
เนี่ยท่านจัดอบรมเนี่ยอบรมหรือชวนกลุ่มเลี้ยงเนี่ยเข้ามาเนี่ยโดยที่คู่มือ ยังไม่ออกไม่อะไรท่านได้อิงหรือท่านได้ เขาเรียกว่าอิงฐานข้อมูลหรือข้อมูลมาจากไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ บริษัท ที่นำวัวเข้ามาเนี่ยท่าน ได้มีการแนะนำหรือเป็นตัวเลือกให้กับกลุ่มผู้เลี้ยงหรือไม่ แล้วก็เขาได้ รายชื่อเกษตรกรตรงนี้มาอย่างไร
จากใคร
ใช่ครับอย่างไร เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึงครับตรงนี้
แม้บัตรประจำตัวสัตว์จะถูกต้องสำหรับกลุ่มเกษตรกรร่วมใจบ้านทุ่งไม้ตำบลน้ำผุดที่เป็นหนึ่งใน 8 กลุ่มที่สามารถเข้าร่วมโครงการโคบาลชายแดนใต้ได้แต่หากดูในรายละเอียดของบัตรระบุเพียงการฉีดวัคซีนบางชนิด แต่ไม่ได้มีการระบุน้ำหนักหรือความสูงไว้หลังถูกขนมาจากด่านกักกันสัตว์พิษณุโลกแต่ทางปศุสัตว์จังหวัดสตูลยืนยันว่าได้ใช้สายวัดรอบขนาดตัววัวซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานแต่ไม่ทราบถึงการขนย้ายวัวเข้ามาให้ชาวบ้านในช่วงแรกรวม 800 ตัวเพราะเป็นการติดต่อโดยตรงของชาวบ้านและบริษัท ซึ่งกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการไม่ได้ทางปศุสัตว์ก็ทำได้เพียงช่วยดูแลเรื่องสุขภาพเท่านั้น
ปศุสัตว์จะช่วยอะไรได้ก็ช่วย ให้ช่วยด้านวิชาชีพซึ่งผมเก่งดีกว่าผมเก่งด้านนี้ดีกว่านะครับเรื่องหมอฉีดยาวัวยาควายเรื่องดูแลสัตว์ดีกว่าจะให้ผมไปเป็นหมอความนะครับเพราะตรงนี้เราก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรในการดูแลเรื่องสุขภาพเพิ่มผลผลิตให้พี่น้องเกษตรกรที่เอาสัตว์ลงมาแล้วในพื้นที่ดีกว่า
หลังการลงพื้นที่ตรวจสอบของปปช.ภาค 9 จะมีการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดโดยเฉพาะการตรวจสอบเส้นทางการได้มาของบริษัทเอกชนที่เข้าร่วมโครงการในระยะนำร่องเพียงรายเดียวรวมถึงเร่งรัดให้ปศุสัตว์นำข้อร้องเรียนของชาวบ้านเสนอต่อทางจังหวัดเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ชาวบ้าน ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน